ครับสวัสดีครับทุกท่านครับก็ กลับมาพบ กับรายการ คว้าดาวก้าวหยิบล้านนะฮะทางช่องAHi Channel นะครับก็อย่าลืม ฝากไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะครับเมื่อท่านเข้ามาเจอตรงนี้ครับ วันนี้วันที่สิบหกนะผมมาสองรอบแล้วกัน นะรอบแรกจะเป็นเรื่องของเราไปลาวไปเวียดนามนะ รอบเนี้ยนะ มาแบบสดๆหน่อยมาดึกนิดหนึ่งนะ แต่ว่าก็อยู่ถึงประมาณพรุ่งนี้ ท่านจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการลงทุนกับ สลากออมสินนะ ที่ผมเคยพูดไปนี่แหละว่าการลงทุนที่ดีที่สุดเนี่ยนะก็คือการลงทุนกับสลากออมสินนั่นแหละ นะทุนไม่หาย <laughs> กำไรมีแล้วก็เผลอๆก็ถูกรางวัลใหญ่อีกนะเพราะฉะนั้นการลงทุนที่ดีที่สุดแหละนะก็ซื้อสลากออมสินนะ เขาจะมี ทุกวันไหนถ้าก็ไป ดูเอาแล้วกันนะแต่ถ้าดูผมดูแล้วก็คือวันนี้วันที่สิบหกเดือน มกรา แต่ปกติแล้วเดือนมกราเนี่ยเขาจะออกวันที่สามสิบธันวานะเขาจะเขาจะเป็นอย่างนั้นนะเขาจะออกวันที่สามสิบธันวาหรือสามสิบเอ็ดธันวานี่แหละ เดือนมกราเนี่ยเขาเขาอาจจะไม่ออกหรือยังไงท่านก็ไปติดตามหาข้อมูลดูตรงนั้นก็แล้วกันนะ แต่ถ้าจะเขาก็จะเป็นทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนั่นแหละ นะ เพราะนั้นวันที่สิบหกนะวันนี้วันครูด้วยนะ การ อะไรก็แล้วแต่นะครับคนเราเนี่ยเกิดมาก็ต้องมีครูบาอาจารย์เลยล่ะ ครูคนแรกของเราก็คือพ่อแม่ นะ ครูคนที่สองก็คือครูนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าพ่อแม่เป็นครูคนแรกของเราแล้วก็มามีครูคนที่สอง ครูคนที่สองเนี่ยก็เราใช้ชีวิตอยู่ครูคนที่สองก็ยาวนานอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการอะไรก็แล้วแต่ถ้าท่านมีอภิวาทนสีลิสนิจจังนะ ฟังด้วยความเคารพฟังด้วยความศรัทธาฟังด้วยความนอบน้อมเนี่ย เคารพในความรู้ที่ครูบาอาจารย์เขามี นอบน้อมต่อ ที่ครูบาอาจารย์เขานำมาสอนกล่าวบอกเราเนี่ย สองอย่างนี้ถ้าทำได้นะฟังด้วยจิตแบบนี้ผมว่านั่นคือเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่ทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องไปฟังว่าท่านจะต้องฟังแล้วต้องมีโชคมีลาภฟังแล้วต้องถูกเลขถูกเบอร์เงี้ยนะถ้าฟังแบบนี้เขาเรียกว่า มันฟังเพื่อตัวเองมากเกินไปแต่ถ้าเราฟังเพื่อความเคารพเพื่อความอภิวาทนอบน้อมในความรู้ที่ครูบาอาจารย์ให้มาเคารพในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ทำอย่างเงี้ยฟังด้วยความรู้สึกอย่างนี้ครับไอ้โชคลาภเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับท่านโดยอัตโนมัติท่านไม่ต้องไปหวังอะไรเลยมันจะเกิดขึ้นกับท่านโดยอัตโนมัตินะ อันนี้คือเป็นหลักเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละมันเป็นคำยืนยันว่าอภิวาทนสีลิสนิจจังถ้าท่านทำได้จริงๆแบบใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นแบบกับชีวิตท่านอย่าง คาดไม่ถึง นะแล้วก็โชคลาภจะเกิดขึ้นแบบ อภินิหารว่าได้เพราะฉะนั้นขอให้ท่านฟังแบบนี้นะฟังด้วยความเคารพฟังด้วยความอภิวาทนอบน้อมเนี่ย ฟังแบบนี้เลยนะครับ แล้วท่านไม่ต้องไปหวังอะไรความหวังมันจะมาของมันเอง นะสิ่งที่ท่านปรารถนามันจะมาเองโดยที่ท่านไม่ต้องหวังนี่แหละก็เรียกว่าทำโดยที่ไม่ต้องหวังแต่ทำด้วยความ อภิวาท ทำด้วยความเคารพนอบน้อมเนี่ยนะฟังด้วยแบบนี้ผมว่าครูบาอาจารย์ที่เขาศึกษาเรียนรู้มาเขาก็ เสียสละเวลาเต็มที่อยู่และขอบคุณครูบาอาจารย์ นะที่ให้ความรู้เราขอบคุณ บุรพาจารย์ที่ค้นคว้าศึกษาเรียนรู้ทางด้าน วิชาตรงนี้มาให้เราผมมีความสุขในการที่ผมจะนำวิชาเหล่านี้มาบอกกล่าวท่านมาให้ท่านมีความสุขนะโดยที่ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะมาเลขมันจะเป็นยังไงไม่สนใจแต่ว่าเรามีความสุขในการที่จะให้วิชามีความสุขในการที่จะเอาวิชามาวิเคราะห์นะอันมีความสุขตรงนี้นะอันนี้ก็คืออ่าพูดให้ท่านเข้าใจในเบื้องต้นก่อนถ้าท่านทำได้อย่างนี้นะผมว่าเนี่ยฟังคลิปผมคลิปแรกท่านก็ประสบความสำเร็จแล้ว อย่างคราวที่แล้วมีท่านหนึ่งที่มาฟังคลิปผมที่ว่าไปลาวนะได้ห้าตัวเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยทั้งปีรับเละเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่าคือคือฟังด้วยอ่าความนอบน้อมฟังด้วยความอภิวาทเคารพ ในคำพูดเคารพในวิชาด้วยนะเคารพในวิชาที่ครูบาอาจารย์เขาเขาถ่ายทอดมาให้เราผมก็เคารพในวิชาครูบาอาจารย์ถ่ายทอดไปเราแล้วก็มาถ่ายทอดต่อท่านฟังด้วยความเคารพนี่โอ้โหสุดยอดแล้วถ้าฟังได้อย่างนี้นะโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับอ่ะก็นั่นคือหลักการนะครับเพราะนั้นก็ อันนี้แหละครับเป็นวิธีการวิธีการที่จะทำให้จิตเราที่บริสุทธิ์ทำให้จิตเรามีพลังทำให้สิ่งที่เราปรารถนานั้นได้รับความสำเร็จด้วยอย่างยิ่งได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ให้ฟังตามลักษณะนั้นนะคัมภีร์รวยนะมีไว้ได้ล้านนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับปฏิทินช่องพันห้าร้อยหกสิบหกนะก็เรียกว่าปฏิทินโชคลาภนะเล่มนี้ถือว่าสุดยอดและไม่มีอะไรที่จะสุดยอดจากคัมภีร์รวยนี่แหละท่านก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคัมภีร์รวยนะช่วยท่านได้นะมีไว้หยิบล้านแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นคัมภีร์ที่สุดยอดจริงๆผมเขียนไว้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดของคัมภีร์นะคัมภีร์รวยแอดไลน์ไปศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์คัมภีร์รวยช่วยท่านหยิบล้านได้นะคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านปฏิทินโชคลาภสองห้าหกมีไว้ได้ล้านครับผมนะฝากไว้ฝากไว้นะครับฝากไว้อ่าเอา มาวันนี้เลยวันที่สิบหกนะ เราจะไปมอบโชคที่สลากออมสิน <laughs> ท่านก็เตรียมตัวไว้ท่านที่ลงทุนไว้แล้วท่านก็เอามาลุ้น นะอาจจะได้สองตัวสามตัวหกตัวอะไรกันแล้วแต่ก็มีท่านซื้อเยอะท่านได้อยู่แน่นอนอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะผมว่าเนี่ยเพราะหนึ่งทุนไม่หายด้วยนะกำไรมีแถมยังมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่อย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆลงทุนสลากออมสินไม่มีอะไรที่ลงทุนดีกว่านี้แล้วถ้าลงทุนสลากพลัสก็ไม่ได้ก็หาย ไม่ได้ก็หายนะ ลงทุนสลากออมสินเนี่ยก็เรียกไม่ได้ก็ไม่หายนะครับไม่ได้ก็ไม่หายอ่ะ เรามาดูวันนี้นะครับดวงดาวต่างๆเขาเป็นยังไงนะท่านก็ไปติดตามถ้าการลงทุนยังไงแล้วท่านก็ ว่าวิธีการที่ผมนำมาใช้เป็นยังไงผมพูดไปแล้วนะในเรื่องของการลงทุนกับสลากออมสินเนี่ยผมพูดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นว่าเราเอาวิชาการตรงไหนมาบ้างอะไรบ้างบ้างเราก็พูดไปแล้วนะทีนี้เรามาดูของวันนี้วันที่สิบหกนะ ท่านอย่าสับสนนะวันที่สิบหกเนี่ยมันมีอ่าไปลาวไปเวียดนามนะแต่อันนี้เรามาออมสินนะ ธนาคารออมสินเลยนะสลากออมสินเลย <laughs> จี บี เอส นะครับ <laughs> นะเรามาดูว่าวันเนี้ยวันที่สิบหกเนี่ย วันที่สิบหกวันนี้ก็คือวันจันทร์วันครูนะวันจันทร์วันครูนะเพราะฉะนั้นก็คือโดยลักษณะแล้วผมก็เอามาผูกดวงเหมือนเดิมนั่นแหละนะ เอาอ่าผูกดวงหาลัคนาราศีจักร ผมจะใช้สองราศีก็คือลัคนาราศีจักรนะมาเป็นตัวฐาน แต่ว่าถ้าทางโหทางวิ ด้าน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 สลากออมสินนี่นะ ดวงดาวด้านสลากออมสินเนี่ยผมจะใช้คือรัศมีจันทร์ นะรัศมีจันทร์นี่ถือว่าสุดยอดนะ แต่รัศมีจันทร์นั้นจะมีจุดของเขานะรัศมีจันทร์นะครับวันนี้ได้สองเก้าห้าส่วนลัคนาราศีพฤษภอยู่แล้วนะก็เลขประจำราศีเขาก็หกสี่เจ็ดห้าสองหนึ่งสองสามเห็นไหมครับ แล้วก็รัศมีจันทร์สำคัญที่สุดก็คือสองเก้าห้า แล้วก็มาลัคนาทวาทสางสะนะครับอยู่ที่ราศีธนูนะฮะ อ่าอยู่ที่ราศีเมถุนโทษทีนะอยู่ที่ราศีเมถุนนะอันนี้อยู่ที่ราศีเมถุนนะไม่ใช่ธนูนะ เดี๋ยวผมปรับให้ท่านนิดหนึ่งมันจะได้ อ่าไม่ผิดนะครับ อยู่ที่ราศีธนูนะครับเอ้ยไม่ใช่ราศีเมถุน อ่าผมพูดผิดนะครับราศีเมถุนนะครับราศีเมถุน อ่า ราศีเมถุนครับเดี๋ยวผมใส่ให้มันตรงนิดหนึ่งนะครับมันจะได้ อ่า ไม่ลบหลู่วิชานะครับอ่าเนี่ยเราไม่ได้ปรับเป็นภาษาไทย แป๊บหนึ่งครับ คอมมันช้านิดหนึ่งนะฮะไม่รู้มันหนักข้อมูลมันเยอะครับผม นะ อ๋อมันไม่ไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วไม่ไปสักทีหนึ่ง นะอ่ะ ครับ อ่ามามันช้ามากมันอืด มันใช้ทั้งวันนะครับอ่ะ อ่ะ เมถุนไปเมษเมษอีกแล้วผม นะ เอาสดๆให้ท่านเห็นก่อนครับเอาให้ถูกนะอ่ะ ช้านิดหนึ่งครับครับราศีเมถุนครับนะ ราศีเมถุนเลขประจำราศีก็คือสี่ หก แปด สาม หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้คือราศีประจำเขานะ ราศีประจำเขาส่วนตนุเศษทวาสสางสะที่เราใช้นะครับผมจะใช้สองส่วนคือรัศมีจันทร์กับตนุเศษทวาสสางสะ คือสี่อันนี้ถ้านับผิดผิดเลยนะครับองศาผิดผิดเลย นะอันนี้อยู่ที่อยู่ที่ว่าองศาเราจะแม่นแค่ไหนแค่นั้นเองนะครับตรงเนี้ยนะครับอ่าตนุเศษทวาสสางสะคือสี่ราศีธนูนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่สองส่วนคือสอง เก้า ห้ากับสี่แค่นี้เป็นตัวหลักนะครับเป็นตัวหลักส่วนอื่นเป็นตัวรองหมดนะ อย่าง เค เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยก็เป็นตัวรองนะแล้วก็มาด้วยตำแหน่งดาวต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ทู ดี ไอ เก้า อะไรพวกนี้ก็จะถือว่าเป็นเป็นจุดรองหมดนะครับ อ่าของผมมันพอผมจะช้านิดหนึ่งนะผมจะชี้แล้วมันจะช้านิดหนึ่งครับ อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้ช้านะอ้าว เดี๋ยวมันจะช้าไป นะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะช้าไปแล้วก็มาตรงเนี้ยลัคนาวัน ในส่วนที่สำคัญคือลัคนาวัน แอล ดับเบิลยู คือคือสามนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ อาร์ เอส อาร์ เอส คือรังสีดาวก็คือแปดกับหกตรงนี้นะครับแปดกับหกนะตรงนี้แปดกับหกตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่สามส่วนคือสอง เก้า ห้า สี่แล้วก็สาม แปด หก นะอยู่ตรงนี้ทีนี้เราก็ไปดู แอล โอ ดี แอล โอ ดี คือเจ็ดหนึ่งหกใช่ไหมเจ็ดหนึ่งหกเนี่ย แอล โอ ดี คือเลขสั่งหยุดนะครับส่วนตัว password pin ที่มันมาเหมือนกันตรงนี้ผมว่าอันนั้นคือถือว่าเป็นตัวรองหนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าเนี่ยที่มันไปซ้ำกับ เค เอ ดับเบิลยู เนี่ยก็ถือเป็นตัวรองนะเราจะไปเน้นเราจะไปเน้นที่รัศมีจันทร์กับ อ่าตนุเศษทวาสสางสะนะเมื่อเราได้ตนุเศษทวาสสางสะมันมีสองกับสี่ลัคนาวันคือสาม ถ้าก็จับตรงนี้ไปก่อนก็ได้นะจับตรงนี้ไปก่อนเอายึดสี่ไปก่อนก็ได้นะเอาสี่ หก สี่ แปดใช่ไหมสี่ หก สี่ แปดนะสี่ หก สี่ แปด สี่ เก้าระหว่างสอง ห้า เก้าเนี่ยเรายึดเอาเก้าเพราะเก้ามันไปทับลัคนาวันเนี่ย เพราะนั้นผมก็เลยยึดเอาเก้าเพราะเก้าไปทับลัคนาวันนะมันมีความสัมพันธ์กับรัศมีจันทร์นะตัวรัศมีจันทร์นี่จริงๆคือสองแต่ว่าตัวที่มาสัมพันธ์คือเก้านะเก้ากับห้าเพราะฉะนั้นเก้ากับห้า เก้ามันทับลัคนาวันพอดีผมก็เลยว่าไปเน้นอยู่ที่เก้า สี่ เก้า สี่ ห้าก็ได้นะสี่ เก้า สี่ ห้า สี่ สองอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราคัดออกมาจะเหลือแค่นี้คือสี่ แปด สี่ หกแล้วก็สี่ เก้าใช่ไหมสี่ แปด สี่ หก สี่ เก้าท่านก็ลองดูนะอันนี้ลองดูลองวิชานะลองวิชาดูครับอ่าแล้วก็ผมก็จับให้ไปตามเนี้ยสี่ แปด สาม สาม สี่ หกแล้วก็สี่ แปด สี่ หก สี่ เก้าใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดถ้าเอาสองตัวถ้าเอาอะไรมาใส่ก็ได้ครับถ้าเอาตัวหนึ่งหรือเจ็ดหรือห้ามาใส่ก็ได้ที่มันไปตัวชนกันอยู่ตาม password ที่เราคิดแบบ อ่าอ่าอื่นๆนะครับแต่ออมสินเขาพิเศษเนี่ยตัว password ตัว PIN เนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นจุดหลักเพราะฉะนั้นจะเป็นจุดรองเราก็เลยเอามาเป็นตัวรองคือหนึ่งห้าเจ็ดนะหนึ่งห้าเจ็ดถ้าเอามาใส่ตรงนี้ถ้า สี่ หนึ่งสี่แปด เจ็ดสี่แปด ห้าสี่แปดประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วก็สี่หกสี่เก้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักลักษณะตรงนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมให้สังเกตดูอย่างหนึ่งคือ จี เอส ดับเบิลยู อันนี้เป็นตำแหน่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะในออมสินนะในสลากออมสินก็จะมีสี่ เจ็ด หก หนึ่งท่านสังเกตดูตัวนี้แล้วกันจะมีไหมถ้ามีก็จะติดอยู่ที่สี่เหมือนเดิมใช่ไหมมีสี่มีหกเหมือนเดิมมันตัวมันชนชนกันอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้คือวิชา วิชาทาง ก็แปลกนะครับว่าของของของสลากออมสินเนี่ยระยะเวลาเขาออกคือช่วงบ่ายโมงใช่ไหมแกออกกลางกลางวันอ่ะออกช่วงช่วงกลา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 งวัน ก็เรียกครึ่งแรกของวันอ่ะ พอครึ่งแรกของวันเนี่ยอ่าเพราะเพราะวันเรามันมีอ่าสิบสองชั่วโมงใช่ไหมก็หกกับหกใช่ไหมแต่จริงมันมียี่สิบสี่แต่เรานับแบบฝรั่งคือหกกับหกเพราะฉะนั้นมันจะออกครึ่งแรกของวันการที่อะไรที่ออกครึ่งแรกของวันเนี่ย รัศมีจันทร์เนี่ยมีส่วนที่สำคัญเนี่ยแล้วก็ตนุเศรษฐวัสสางสะเป็นตัวเดินเรื่องสองตัวเนี่ยสองจุดเนี่ยเป็นตัวเดินเรื่องทั้งหมดเลยนะ ส่วน รัศมีจันทร์เนี่ยเขาจะต้องคือหนึ่งก็คือตัวเขาเอง นะลัคนาราศีอย่างเนี้ยราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกเป็นราศีของรัศมีจันทร์ดาวประจำราศีกรกฎคือเป็นดาวเอาดึงออกมาเป็นดาวเด่นได้ใช่ไหมครับ ส่วนตัวเก้ากับห้าเนี่ยมาจากไหนก็คือมาจากที่เขาทำทำมุมสัมพันธ์กัน ทำมุมสัมพันธ์กันนี่ที่บอกว่า ที จี นี่แหละว่าตรีโกณนะนะคือร่วมธาตุกันอยู่ธาตุน้ำเหมือนกันเพราะนั้นก็จะมีอิทธิพลคือห้ากับเก้าทีนี้ระหว่างห้ากับเก้า ห้าเป็นเกษตรใช่ไหมล่ะเก้าเป็นทับลัคนาวันด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปเต็งอยู่ที่เก้าใช่ไหมเต็งอยู่ที่เก้าก็เลยว่าถ้าเอาตัว ตัวตนุเศษมาใส่ก็สี่เก้าพอสี่เก้ามาท่านก็จะเอาอะไรมาใส่แล้วก็สามสี่เก้า แปดสี่เก้า นะประมาณนั้นหนึ่งสี่เก้า เจ็ดสี่เก้าตรงนี้ได้เพราะอะไรเอาลัคนาวันถ้าเก้ามาสามอาจจะไม่มาก็ได้เพราะมันเป็นลัคนาวันเนี่ยเพราะลัคนาวันของเขาคือสามใช่ไหมแต่เก้านี่คือเป็นตัวทับลัคนาวันอันนี้ก็คือศึกษาเรื่องราวต่างๆที่ผมพูดมาอันนี้เป็นการทดลองนะเป็นการทดลองท่านก็ลองเอาไปศึกษาค้นคว้าต่อยอดของวิชาไปแล้วกันนะต่อยอดของวิชาไปผมเปิดอบรมอยู่นะตรงนี้เปิดอบรมเปิดสอนอยู่เป็นการสอนเลยครับมันมีทั้งหมดคือสามหลักสูตรแปดชุดวิชา นะสามหลักสูตรแปดชุดวิชาที่ผมพูดไปแล้วท่านใดอยากจะเรียนศึกษาเรียนรู้ก็ลองแอดไลน์ไปศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับตามนั้นนะครับอ้าวก็ลองดูครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของวิชาล้วนๆนะเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจรงคธาตุที่ว่าด้วยเรื่องการพยากรณ์ตัวเลขนะโหราศาสตร์แห่งความร่ำรวยถ้าก็ลองใช้หลักวิชานี้ดูฟัง ด้วยอภิวาทนสีริสนิจัง อย่างนี้แล้วผมว่ามันจะเกิดประโยชน์กับท่านอย่างแน่นอนนะครับ นะก็ขอให้ท่านโชคดีมีโอกาสรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จขอให้ได้หยิบล้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีก็ติดตามคลิปผมทุกคลิปนะท่านก็ไล่ๆไปตามอย่างอยากจะรู้เรื่องอะไรว่าจะไปเที่ยวไหนลาวฮานอยแล้วก็สลากออมสิน <laughs> แล้วก็ท่านก็มาดูตรงนี้ผมมีให้หมดแหละนะท่านก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ